Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียด
อยู่กับผมบังเล็ก
โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาเจาะ วันนี้เราก็จะมาตอบไปเลยไป
Q&A
วันนี้เราก็จะมาตอบคำถาม Q&A โอ้เจ็บปาก
Q&A
Q&A นะครับที่น้องๆถามเข้ามานะครับเยอะมากเดี๋ยวให้ดูก่อน100 กว่า
100 กว่า
116แต่ว่าคำถามไหนที่ซ้ำ บังเอียดจะ
ข้าม
ข้ามนะครับเพราะว่ามันใช้เวลานานเกินโอเคเรามาตอบกันที่คำถามแรกเลยนะครับผม โอเค คำถามแรกที่พี่เจอนะครับผม บังลิกอายุเท่าไหร่แล้วครับมีครอบครัวยังครับ
ยังไม่มีครอบครัวครับยังโสดอยู่เลยครับ
อายุครับเดี๋ยวผมกดไลค์ด้วยครับ
อายุ
อย่าตอบนานครับ
21 ปีบริบูรณ์ครับผม
ครับโอเคนะครับ คำถามที่สองนะครับบังเอียดเล่นตะกร้อตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ15ครับผม15 ปีนะครับ คำถามที่สามนะครับผม อยากให้บังเอียด เป็นมือเสิร์ฟจังเดี๋ยวจัดให้ครับวันนี้ คำถามที่สี่ Q&A บังเอียดสูงเท่าไหร่ครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับสูง165ครับน้ำหนัก60ครับ คำถามที่ ต่อไปนะครับผม พี่ครับบอกผมหน่อยผมฟาดครบรอบเตะใบไม้ได้แต่ พออยู่ในสนาม จับจังหวะไม่ก็ได้ฝึกโยนไปเรื่อยๆนะครับน้องฝึกโยนฟาดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เองนะครับ คำถามต่อไปนะครับพี่เลี้ยงไก่ชน เดี๋ยวครับเวลาดูคลิปได้ยินทุกครั้งเลย <laughs> ไม่เลี้ยง ไม่รู้ไก่มาจากไหนแล้วมังลิกทำเสียงไก่ดิ อ๋อเนี่ยครับมาจากมังลิก คำถามต่อไปนะครับใครเป็นคนขึ้นภาษีผ้าอนามัยใครอ่ะ
ลุงตู่ครับลุงตู่ครับ
ให้ดีให้ดี ให้ดี
ลุงตู่
คิดบอยเข้ามาในกล้อง
เป็นนายกตลกของเราเอง
โอเคนะผม
อารมณ์ดีครับฝันครับ
คำถามต่อไปนะครับพี่เล่น Free Fire ไหมครับและพี่ผ่านกฎ YouTube กี่เดือนแล้วครับ พี่ไม่เล่น Free Fire นะครับผมพี่ก็อยากเล่นแต่เล่นไม่เป็น
บังลิกเล่นนะครับบังลิกเล่นใครสนใจทักมาได้ครับ
ไปกดติดตามบังลิกได้ นะครับก็ถามว่าบังลิกมีช่องไหมด้วยเดี๋ยวค่อยตอบในนี้นะ
ครับครับ
โอเคนะครับบังเอียดผ่านกฎ YouTube มาประมาณนัก4 เดือนนะครับผ่านมา4 เดือนครับเพราะว่า2 เดือนแรกมันต้องทำให้ผ่านกฎก่อนตอนนี้ทำมาเข้าจะ7 เดือนแล้วนะครับผม บังเอียดเริ่มเตะตะกร้ออายุเท่าไหร่ต่อไปแล้วนะผมแล้วก็ มีใครเป็นไอดอลครับเซียงแปดสูบครับ <laughs> พี่เซียงแปดสูบครับผม
ผมซีบอกครูแล้วว่านี่
ซีบอกสูบแล้วเปลี่ยนเป็นส่งผมด้วยพี่บังเอียดควาดแรงแค่ไหนครับตอบด้วยนะ FC ครับรักและคิดถึงแบบไม่สบายนะครับ <laughs> ผมตายแล้วเลยนี่ ไม่น้องก็หยอกหยอกหยอกโอเคครับผมฟาดแรงแค่ไหนครับก็ฟาด3 ครั้งตะกร้อแตกอะน้องถ้าตะกร้อ ขี้โม้หนักครับ โอเคครับ บังเคยได้เงินรางวัลแข่งตะกร้อเยอะสุดเท่าไหร่ครับ เสียแต่ค่าสมัครครับไม่เคยได้เงินรางวัลครับ เพราะว่าแพ้ตลอดนะครับไม่เคยชนะเลย โอเคครับผม อ๋อเคยชนะครับได้ที่3แต่ว่าก็อ๋อตอนนั้นได้เท่าไหร่วะบังลิกที่3ตอนนั้น ได้เท่าไหร่วะตอนนั้นที่เราแข่งที่นู่นที่3
ได้
1,000ไหมวะ
พัน
1,100เออใช่1,100ตอนนั้นได้1,100พันว่า2,000
นะ
ของอบตอยู่เนาะ ที่3นะ
โอ้ที่อบต
โอ้เราได้ที่3ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าก็
ของเราได้มา
จริงเหรอ
เลี้ยงยกหมู่บ้านเลย
ชาโหดหนักครับ บังเอียดทำงานอะไรครับและมี งานเสริมอะไรบ้างครับผมบังเอียดขับวินสามล้อนะครับผมขับวินสามล้องานเสริมก็เนี่ยครับทำ YouTube เป็นงานเสริมนะครับผม บังเอียดทำงานถามอันนี้อ๋อมันอ่านข้อความเดิมนะครับบังเอียดอายุเท่าไหร่ครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับตอบไปแล้วครับ29นะครับน้ำหนัก60ครับ บังเอียดบังลิกมีลูกยังครับ มาเร็ว บังเอียดและบังลิกบังเอียดมีแล้ว1คนคนที่2 กำลัง
อะไรนะว่าไงนะว่าไงครับ
คนที่2 2 เดือนนะครับบังลิกมีลูกยังครับ
โอ้ยบังลิกยังหาแม่ของลูกไม่ได้เลยครับ
อ่านะแล้วใครเก่งสุดครับกับบังเอียดบังลิกก็ถามมา ตอบไม่ดีครับบัง
แล้วแต่วันครับผมแล้วแต่วัน
โอ้ตอบดีตอบดีตอบดี
วันไหนที่บังลิกคึกบังเอียดก็ ชิดซ้ายครับ
ไม่ได้กิน <laughs> บังลิกเก่งกว่าครับเพราะว่าบังลิกซันแม็กได้ห้อยหัวได้แล้วก็หักคอไก่ได้นะครับผมเอ้ยไม่ใช่หักคอไก่หักคอเป็ดครับ พี่อยู่จังหวัดใดครับเล่นตะกร้อกันตรงไหนครับอยู่ตรงไหนครับ
กระบี่ครับผม
เล่นตรงไหนอะเล่นของแห้ง
เล่นที่
ตลาดนายชวนครับ
คลองแห้งครับตลาดนายชวน
ตลาดนัดนายชวนครับผม
ตลาดถนนคนเดิน
บังเอียดอายุ 29ความฝันของบังเอียดในตอนเด็กอยากทำอาชีพอะไรครับในตอนเด็กใช่ไหมน้องบังเอียดอยาก
ครับผม
อยากเป็นนายก
มีอาชีพ <laughs>
อยากเป็นนายก
ไม่ใช่บังเอียดอยากเป็นหมอนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ อยากเป็นคุณหมอ
อยากเป็นหมอหมออะไรครับ
แต่พอมาเจอก็จริง
หมออะไรครับ
ฮะ
หมอทำคลอดเหรอ
หมอทำคลอด <laughs> โอเคนะครับผ่านเลยบังลิก รับมุกให้ด้วยนะครับ ผมข้ามขาตัวเองไม่ได้บางทีได้ครึ่งรอบเพราะว่าค้างขาซ้ายไม่ได้ยกขาซ้ายสูงๆแล้วก็ควาดขวาเร็วๆนะครับเดี๋ยวมันก็ค้างได้เองนะครับ บังเอียดนึกยังไงมาทำ YouTube ครับ ก็ อย่างแรกเลยครับอยากได้ตังค์อย่างที่สองก็คือเอาคลิปที่เรา ทำลงไว้แลตอนแก่นะครับนั่นก็คือสองอย่างนะครับ บังเอียดมีลูกกี่คน2 คนครับอายุ29ทำไปทำมาก็ต้องตอบถูกทุกคอมเมนต์เราเพราะว่าสงสารน้องๆเราเสือพิมพ์เข้ามา พี่ครับทำไมผมข้ามขาแล้วขางอแต่หมุนตัวและขึ้นช่วยทำคลิปให้ดูหน่อยจัดไปน้องครับ บังเอียดมีความใฝ่ฝันเราต้องแข่งแต่ก็ไปถึงระดับประเทศ ต้องคิดให้ถึงบังเอียดมีความใฝ่ฝันนี้ไหมครับ บังเอียดนะครับ ระดับประเทศใช่ไหม น่าจะไม่มีนะ เพราะว่าบังเอียดรู้ความสามารถตัวเองนะครับเพราะว่าคนเก่งกว่าบังเอียดนี่เยอะ แต่ว่าถ้าคนขี้โม้เท่าบังเอียดนี่ไม่มีนะเพราะว่าบังเอียดขี้โม้กว่าเพื่อน ชอบเล่นตะกร้อเพราะอะไรครับเพราะว่ามัน สุดยอดมากนะครับมันท้าทายดีมันยากด้วยแล้วก็มันเท่ดีแล้วก็ เล่นแล้วมีความสุขครับ บังเอียดทำ YouTube มานานยังครับกี่เดือนแล้วครับ7 เดือนแล้วครับเข้า7 เดือนแล้วครับผม บังเอียดอยู่จังหวัดไหนมีแฟนคนแรกอายุเท่าไหร่ครับ แฟนคนแรกอายุอนุบาล1ครับ <laughs> เซียนจัดน้องเซียนจัดอนุบาล1อยู่จังหวัดกระบี่นะครับ
เร็ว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 
พี่เป็น เอาบังลิกมาอ่านว่าผมตอบมาเร็ว นี่อันนี้แล้วอันนี้แล้วเอาหนังเขาเลย ช่วยกันตะมันนี้ จะได้เสื้อแล้วนะ
น้อย
พี่เป็นอันนี้แหละเอาอ่านก็
พี่เป็นเปล่าครับ
เป็นตุ๊ดใช่ไหมเฮ้ยพี่ไม่ได้เป็นนะน้องมันว่าตุ๊ดมา
อืม
<laughs> บังลิกครับเป็น
เหมือนมากครับเหมือนมาก
บังลิกเป็นบังเอียดได้เป็นเอาต่อไปเรา
ต่อไป บังเอียดครับทำไมผมเต็
เต็มรอบไม่ได้
มรอบ ห้อยหัวไม่ได้
ก็เพราะว่าบังเอียดยังไม่ได้เลยน้องก็ไม่ได้ถ้าบังเอียดได้น้องก็ต้องทำได้ เพราะบังเอียดจะได้สอนน้องถูกครับ
Q&A การ
อย่าข้ามคอมเมนต์นะดูน้องเขากดไลค์ไว้เลยเวลาอันไหนอ่านแล้ว
ครับครับ ครับผม การยิงพื้นสำคัญไหมครับ โอ้โหเลยเราไม่รอแล้ว
ก็คนก็เลยเอาต่อ
การยิงพื้นเนี่ยสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับ
สำคัญครับสำคัญ ต่อเลยครับต่อเลยครับมากมากเลยครับถ้ายิงพื้นไม่ดีก็เล่นข้างในไม่ได้ครับ เอาก่อนเลยครับลูกจานเอาก่อนเลย เอาต่อ
บังเอียดบอกวิธีเพิ่มกำลังใจ ให้กล้าเวลาแข่งหน่อยครับ
นึกถึงดาวๆครับ นึกถึงดาวๆถ้าบังเอียดนึกถึงเมียนะครับจะเตะดีนะครับ
ครับแพ้มาแล้วครับ
เอาคนนี้ออกไปเลยครับติดคลิปติดลิขสิทธิ์ครับแต่เดี๋ยวไปครับ
แพ้มาแล้วครับแพ้บังเอียดครับ
อ๋อแพ้หรือว่าชนะครับ
น้องโอ๊คกับบังเอียดทำคลิป
เอาต่อครับต่อ
ตอนนี้บังเอียดเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
YouTube เลยครับตอนนี้บังเอียดได้เงินเดือนนะครับ 3,000 ถึง 4,000 นะครับได้ไม่เยอะเพราะว่าน้องๆไม่ค่อยดูคลิปถ้าน้องดูคลิปเยอะบังเอียดก็จะได้เยอะถ้าบังเอียดได้เยอะบังเอียดก็จะแจกของเยอะนะครับ นั่นห้ามอย่ากดข้ามโฆษณา
บังเอียดเคยทำอะไรเกี่ยวกับตะกร้อที่ภูมิใจที่สุดครับ บังเอียดเคยทำอะไรที่เกี่ยวกับตะกร้อที่ภูมิใจที่สุด
อะไรนะ อ๋อเนี่ยครับสอนน้องๆฟาดตะกร้อและน้องๆทำได้นี่ครับภูมิใจที่สุดแล้ว
ระหว่างหมากับแมวบังเอียดจะเลี้ยงอะไร
นี่ครับ บังเอียดบังเอียด
ครับ
ฝากลูกศิษย์
อ๋อจัดไปรุ่นนี้เป็นรุ่นที่4ได้แน่เลี้ยงหมาแมวเหรออยากเลี้ยงหมานะครับแต่ว่ามันก็เลี้ยงได้แต่ว่ามันต้องทำความสะอาดหลายเรื่องก็เลยไม่ได้เลี้ยงนะครับก็เลยเลี้ยงแมวแทนนะ
ระหว่าง บังเอียดชอบกินอะไร
กินข้าว
ฟาดตะกร้อยังไง ให้
บางทีอ่านหนังสือไม่ออก
โดนขาฉีก และตัวเบาครับ
วิ่งบ่อยๆนะครับแล้วก็คว้าได้สูงเดี๋ยวมันขาก็ฉีกเองครับ ต่อมาลิกต่อ รอเลยอ่านมุมนั้น
พี่ครับ ทำไมลุงตู่ถึงไม่ลาออก
เพราะว่าลุงตู่ อันนี้ขอ
มึงเอ X2
สงวนลิขสิทธิ์ไม่ตอบนะครับแต่ตอบผิดตอบถูกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวน้องได้ซื้อโอเลี้ยงไปแจกบังเอียดนะ
บังเคยเตะตะกร้อแล้วไม่ฉีกขาไหมครับ
เคยครับเพราะว่าอันไหนรอบต่ำก็ขาฉีกไม่ออกนะครับ
บังเอียดเล่นตะกร้อตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
15ครับ
บังเอียดทำไม ผมเตะเต็มรอบแล้ว
รอจัง
ลงไม่สวยครับล่ะครับ ขาลงก็ไม่สวย
อ๋อถ้าลงไม่สวย
ครับผม
น้องอย่าไปซีเรียสกับถ้าลงไม่สวยไม่สวยนะถ้าลูกใน ฝังแล้วลูกนั้นแหละสวยแล้วน้องเอ้ย
บังเอียดเตะตะกร้อมากี่ปีแล้วครับ
28ครับ
รายได้รวมบังเอียดกี่หลักแล้วครับ
2 หลัก3 หลัก หน่วย10ร้อยพันหมื่น4 5 หลักหน่วย10ร้อยพันหมื่น5 หลักครับ5 หลักครับ
บังเอียดกับบังลิกรู้จักกันนานหรือยังครับ
ไม่นานครับเพิ่งรู้จักได้สักปีได้ไหม
และ
ได้สักปีได้ไหมไม่ได้นี่เพิ่งมารู้จักนี่แต่ก่อนนู้เบอร์ไม่ค่อยเชี่ยวนี่เบอร์เล็กเบอร์โยเหมือนคนแก่นะเว้ย
พี่ได้เงินจาก YouTube เท่าไหร่แล้วครับ
20,000 กว่าบาทแล้วครับผม
ไอ้ตู้มาป่านนี้
ไม่ปือเอาดับเร็ว เอาไปถึงข้อความได้เลย จำได้ไหม
ได้
ว้าร้อยแล้วเว้ย อ๋อมันกดไลค์ตั้งมาเลยบนน้องเดี๋ยวนะ
กดเลยทั้งวันเลย
ไม่ปือเวลายาวหรอ ตอบยาวเลยน้องตอบแบบชิวๆนะครับวันนี้ครับ100 กว่าคำถามก็ตอบหมดนะครับ
บังเอียดซ้อมเตะตะกร้อมากี่ปีแล้ว
15 16 17 18ครับ
บังเอียดเคยแข่งฟุตบอลไหมครับ
เคยครับได้เป็นตัวเล่นตำแหน่งศูนย์หน้ากับปีกนะครับทำประตูเป็นดาวซัลโวเลยครับผม ไม่ได้โม้นะครับนี่เรื่องจริงตอนอยู่ประถม
บังเอียดครับเวลาควาดแล้วทำไมผมถึงยืดขาไม่ได้อะครับ
เพราะว่าน้องฟาดต่ำครับ
บังเอียดครับ บังเอียดฝึกนานหรือยังครับ
ครับ ฝึกมา15 ปีแล้วครับ16 17 18ครับ
เทคนิคการฟาดตะกร้อมีเทคนิคยังไงบ้างครับ
เทคนิคก็ฝึกบ่อยๆครับมันก็จะเก่งเองอัตโนมัติครับผม
บังเอียดครับ
ครับ
ฟาดได้ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
15ครับ3 วันเป็นครับ
บังลิกและบังเอียดอายุเท่าไหร่ครับ
บังเอียด29ครับบังเล็ก21
ครับผม บังเอียดฟาดเต็มรอบเมื่อตอนอายุเท่าไหร่
15ครับ ฟาดเต็มรอบ3 วันแรกเลยครับ
ที่เริ่มฟาดตั้งแต่ตอนไหนครับ
15ครับ15
พี่ข้ามขากี่วันครับถึงจะได้
เราเล่นเลย ไม่ข้ามครับพี่ยกขาซ้ายขึ้นแล้ววาดขวาเลยครับครบรอบเลยครับไม่ข้าม
บังเอียดฟาดตะกร้อตอนแรกท่ายังไงครับ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับผมฟลัดครับหมกแหกปากแหกหมดครับ
พี่ฝึกตะกร้อมาจากใครครับ
จากรุ่นพี่ม.3 นะครับ
สอนคำฟาดอีกได้ไหมครับแบบละเอียดเอาแบบละเอียด
จัดไปครับแต่ว่าตอนนี้ให้มือหายก่อนเพราะว่าเจ็บข้อมืออยู่นะครับวันนั้นต่อยกับบังเล็กครับ เนี่ยครับบังเล็กหมูแหกหมดเลยเนี่ยดูนะอ๋อ คือบังเล็กเล่นแพ้บังเล็กบวยบังเอียดก็หลำแรง
บังเอียดฟาดสูง
เนี่ย
เท่าไหร่ครับ
บังเล็กกวนบังเอียดเนี่ยแหก
โดน
ฟาดลงเจ้าหลุด
บังเอียดฟาดสูงเท่าไหร่ครับ
วันนั้นที่บังเอียดทำไป2.4 เมตรนะแต่ว่าหลังจากนั้นก็บังเอียดเตะสูงขึ้นมาประมาณสัก 30-40 เซนได้ประมาณสัก3 เมตรได้มั้งอ๋อไม่ใช่ ประมาณ2.6 เมตรน่าจะถึง
พี่ฟาดตะกร้อได้ยังไงครับ
ฝึกนะครับฝึก
อาจารย์ที่สอนฟาดชื่ออะไรครับ
ชื่ออาจารย์อะไรครับจำไม่ได้แล้วครับนานแล้วครับ
มันจะทำ YouTube ไปถึงตอนไหนครับ
ตอนที่ว่าบังเอียดยังทำได้ก็ทำไปครับถ้าวันไหนทำไม่ได้แล้วก็นั่งดูคลิปเก่าก็ได้
ถ้าเป็นไปได้บังเอียดอยากจะเป็นครูสอนตะกร้อไหมครับ
ครับเป็นครับ คุณกิฟต์ครับคุณกิฟต์ไปนั่งในสามโลกก่อนได้ไหมครับมันเสียงเข้าในโทรศัพท์ โอเคไหมครับคุณกิฟต์เดี๋ยวก็หา Free Fire ไม่พบ <laughs> เดี๋ยวก็ถามว่าใครเล่น Free Fire
บังเอียดรั
No
ก FC ไหมครับ
รัก FC ทุกคนครับผมบังเล็กรักไหม
รักครับ
โอ้ยบังเล็กได้ FC มาจากใครครับ
จากบังเอียด
นี่ครับ FC คนหนึ่งครับท่านเนี่ยครับ
FC
เอาต่อนี่คือเบื้องนี่จากหลัง
ทำไมบังลิกหล่อจัง
ว้าวด้วยล่ะ
ธรรมดาครับผม
อันก็ไม่นั่นยังจริงอ่ะ
บังเอียดเล่นเกมลง YouTube ได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวบังเอียดจะเล่นให้ครับถ้าเกมไหนที่บังเอียดเล่นนะครับ
บังเอียดดีดกีตาร์เป็นไหมครับ
ดีดเคยดีดได้สักพักครับ
และเล่นกีฬาอะไรเป็นอีก
เล่นเป็นทุกอย่างครับ และก็เก่งทุกอย่างด้วยไม่อยากเก็บมุง กีตาร์เคยดีดพอนิ้วบวมแล้วก็ไม่ดีดเลย
ผมฟาดแล้วเจ็บหัวคอ
แล้วบางเหยียดเคยเล่นปิดตาลักชนไหมครับ
เคยครับ กับสาวๆครับ
ลูกเบาไงก้าวกลงเลย มันไปนอนเลยทุกคืนนี้
จ่ายอ๋อวันเรนมันก็ชอบเข้ากล้องกัน
ผมฟาดแล้วเจ็บหัวเข่า
มานั่งนี้กิ๊บมากิ๊บมานั่งนี้มานั่งนี้
มันพอเห็นแต่มันเปิดเลยทุกคืนนี้
เอาต่อ
ผมฟาดแล้วเจ็บหัวเข่า ไม่รวมตามไหม
อันนี้บางเอียดก็เจ็บนะครับเจ็บ เอาครับ
คลองแห้งอยู่แถวไหนครับบังเอียด
คลองแห้งอยู่ที่อ่าวนางกระบี่ครับ
ตอนแรกๆที่พี่ฝึกรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกว่ามันสุดยอด ทีแรกคิดว่ามันยากพอทำว่าจริงมันไม่ยากครับมันง่ายมันอยู่ที่ใจ
บังเอียดออกกำลัง กายอะไรบ้างนอกจากตะกร้อ
FC บางเหยียดกันแล้วนะ
ของแท้นี่เก็บทุกรายละเอียด
ออกกำลังกายอะไรบ้างนอกจากตะกร้อ
ฟิตเนสครับ เอื้อ ตามคลิปเลยครับ
พี่ฟาดตะกร้อตั้งแต่อายุเท่าไหร่
15ครับ
พี่เริ่มฟาดตั้งแต่ตอนไหน
15ครับ
บังเอียดฟาดตะกร้อเป็นตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่
15ครับ มึงลิกเหนื่อยแล้วคอมเมนต์เยอะมากนะบอกเลยเยอะมาก ถ้าคนอื่นบางอย่างไม่รู้ว่าตอบหมดไหมแต่บางอย่างตอบหมด
นี่ครับ การค้ำฟาดยังไง การค้ำฟาดทำยังไง และบังเอียดต้องทำโชว์ด้วย
ไว้ตั้งโชว์แล้วอ่ะ มันไม่ได้
ตีลังกาหรือเปล่าครับบังเอียด
น้องเอ้ยมันเจ็บข้อมือนะเดี๋ยวบางอย่างหายดีเดี๋ยวบางอย่างจะทำให้นะครับ หันหน้าเข้ากล้องด้วยมาเรียกหันหน้าเข้ากล้องด้วย
บังเอียดน้ำหนักเท่าไหร่แล้วขึ้นฟาดตะกร้อตั้งแต่อายุเท่าไหร่
60 ครับ 60 15ครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่
165ครับ
ขึ้นฟาดครั้งแรก
15ครับ ตอบเร็วมากครับ
ฟาดยังไงให้แขนมันรับ
ไม่กลางอ๋อ
ใหญ่
กลับมารับได้
ให้แขนมันรับทั้งสองข้าง
อ๋อฟาดยังไงใช่ไหมครับ ถ้าน้องฟาดต่ำแขนมันจะรับมาสองข้างแต่ว่าถ้าฟาดสูงแขนมันจะ รับ
ข้างเดียว
ข้างเดียว จริงครับอันนี้จริงเอ้ยฟาดสูงในสองข้าง ฟาดต่ำข้างเดียว ใช่ใช่ฟาดได้สูงนะครับมันจะลงมารับสองข้าง
ถ้าฟาดในสนามแล้วไม่กล้าทำไงดีครับ
กลับไปโยนฟาด สนามหญ้าก่อน
มันตื่นเต้นไม่ใช่มันตื่นเต้น
ใช่มันตื่นเต้น
เวลาคนมองเยอะๆ
แล้วต้อง
ต้องปลดปล่อยครับต้องปลดปล่อย
เปลี่ยนตัวสำรองให้ลงก่อน
ต้องคลึก
ใช่
ไปบางเอียดเราลาวนะไป
เอาต่อ ไป พี่อยากจะมีอาชีพนอกอื่นนะครับก็ไหมครับ
อ่านหมดเลยเหรอบางเอียด
ฮะ
อ่านหมดเลยเหรอ
โอ้ยอ่านหมดเลยนี่สงสารคนที่เม้นมา
เดี๋ยวชั่วโมงเลย
ใช่พี่บังเอียดมีอาชีพอย่างอื่นนอกจากก็ไหมครับผม เนี่ยครับ YouTube เนี่ยครับเป็นอาชีพได้นะครับถ้าเราทำให้ดีนะครับ นับถือศาสนาอิสลามนะครับผม บังเอียดอายุ29นะครับทำงานอะไรครับสามล้อครับ ทำไมพี่บังเอียดถึงรู้จักตะกร้อครับเพราะว่าตอนม.3 เขาจะมีวิชาตะกร้อนะครับ เดาะ มังลิกอยู่บ้านคนเดียวกันหรือเปล่าบังเอียดมังลิกอยู่บ้านเดียวหรือเปล่าอยู่คนละบ้านกันนะครับ ซ้อมนานไหมครับถึง ซ้อมนานเท่าไหร่ครับถึงจะกลางครับ
ถึงจะกาก
ก็มันอยู่ที่ใจด้วยนะครับถ้าว่าใจกล้าก็แป๊บเดียวนะครับ
กาก
ไอดอลพี่คือเซียงแปลกสุดครับฟัดตะกร้อให้โดนหลังตีนสอนหน่อยครับจัดไปครับ บางไซส์ไหนอ่ะ ก็ถ้าว่าซื้อถุงยางมาใส่ก็เบอร์ใหญ่สุดนะครับเบอร์ S นะครับใหญ่สุด พี่สูบบุหรี่ไหมครับไม่สูบครับ ดูแต่นมครับ บังเอียดเริ่มเล่นตะกร้ออะไรอะ Q&A อะไรที่ทำให้บังเอียดเริ่มเล่นตะกร้อเห็นพี่ๆก็หัดฟาดนะครับแล้วก็บังเอียดก็อยากทำตามแล้วก็ทำแล้วก็ได้ก็เลยรักเลยครับผม บังเอียดให้เด็กต่อยหน้าคิดต่อยหน้าดิมาเร็ว
มาต่อยให้มา
เนี่ยต่อยหน้าเด็กน้องโอ้ยอะไรอย่างงี้ดิ
ก่อนเล่นมาเลย
โอ้หมัดหนักครับหมัดหนัก
ตัวหน้าตัวหน้าถึงตาบอดว่างแล้ว
ให้เด็กต่อยหน้าครับ <laughs> พี่เล่นตะกร้อตอนกี่ขวบครับ15 ขวบครับ สูงเท่าไหร่ครับ165ครับเจอตัวจริงน้องเอียดอัตยาใจดีแต่ก็ครับขอบคุณครับบังครับ ยอดมาครับบัง ผมเตะแล้วเจ็บขาครับเจ็บขาพักก่อนครับถ้าไม่พักก็วอร์มร่างกายให้ดีก่อนเล่นนะครับผมอยากให้บังเอียดเสิร์ฟบ้างเดี๋ยววันนี้จัดให้นะครับผมบังซีทำงานโรงแรมนะครับบังเอียดมีกิ๊กไหมครับกิ๊กไม่มีนะครับรักเดียวใจเดียวน้องนุ้ยคนเดียวนะครับโอ้แล้วก็ไม่เดียวใจโอเคนะครับผมเปิดซิงตอนไหนเปิดซิงตอนอายุ
30
21ครับ สุดยอด21แน่นะแน่21บังเอียดเล่นตะกร้อมา15 ปีแล้วนะครับบังเอียดเล่นตะกร้อตั้งแต่อายุ15นะครับ อยากให้พี่มาเล่นตะกร้อที่บ้านผมนะครับ FC จากเชียงใหม่ครับอยากไปนะครับแต่ว่าตอนนี้โควิดเยอะนะครับก็เลยอยู่ตรงนี้ก่อน ทำไมขึ้นหน้าเน็ตแล้วขาไม่ยืดครับเพราะว่าเตะจังหวะมันต่ำถ้าน้องเตะจังหวะสูงก็ตึงครับ บังเอียดมีเซ็กกับใครไหมครับไม่ครับกับเมียคนเดียวครับผม เฟซบังลิกชื่ออะไรครับปรีชาดำดีครับผมบังเอียดตัดผมทรงอะไรครับผมนี่ก็คือทรงมรกตนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ประมาณ20 นาทีนะครับร้อย เดี๋ยวดูก่อนว่ากี่คำถามนะครับ ประมาณร้อยเท่าไหร่วะ116นะครับ116คำถามทั้งหมดนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมบังลิกก็ลงในสนามไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราอยู่กับบังกิตนะครับผม บังกิตเอ้ยบังกิตกลัวกล้องนะผมโอเคสำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากต้องขอขอบคุณทุกคน ที่เข้ามาเอาบังซินนั่งบังซินนั่งบังซินนั่ง EP หน้าเดี๋ยวให้ถามถึงบังซินบ้างนะครับผม
เอา
เดี๋ยววันนี้ให้บังซินปิดคลิปนะครับผมบังซินปิดคลิป
อะไรอ่ะปิดยังไงอ่ะ
ปิดแบบนี้ไง
เอา
ถ้าชอบคลิปนี้กด
ไลค์
เอาแล้วพูดเลย
เอา บางอย่างก็พูดได้
เอาพูดก่อนนะเราถ้าบอกอะไร
อ๋อถ้าชอบคลิปนี้กด
ไลค์
ใช่กด
แชร์
ถ้าคุณยังเค
โอเคนะครับผมแล้วพบกับบังเกียรติแล้วก็น้องซินได้ใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอลาไปก่อน
อ้อเดี๋ยวครับ
ร้องเพลงก่อนเลย
เราเพลงก่อนกับวาคอน
จัดไป
กล้วยอบเนยเลยเกลือ
โอ้ยอำนาจเลยจ้ะ
โอเคครับแล้วเจอกันใน EP หน้าสวัสดีครับอัพ